ข้อสังเกตเกี่ยวกับประโยคแสดงเจตนาของผู้ส่งสาร ข้อหนึ่ง คำที่ปรากฏในประโยคมีส่วนให้เราสังเกตได้ว่า ผู้ส่งสารมีเจตนาอย่างไร เรียกว่าการพิจารณาเจตนาของผู้ส่งสารโดยอาศัยรูปประโยค ซึ่งมีสามชนิดคือ ประโยคแจ้งให้ทราบ ประโยคถามให้ตอบ และประโยคบอกให้ทำ ดังได้กล่าวมาแล้ว เช่น นักเรียนทำการบ้าน เป็นประโยคแจ้งให้ทราบ นักเรียนทำการบ้านหรือ เป็นประโยคถามให้ตอบ ทำการบ้านนะ เป็นประโยคบอกให้ทำ ข้อสอง บางกรณีรูปประโยคอาจไม่ช่วยให้ทราบเจตนาที่แท้จริงของผู้ส่งสารได้ จะต้องอาศัยบริบท คือความที่แวดล้อมประกอบ เพราะรูปประโยคต่างกัน แต่อาจมีเจตนาอย่างเดียวกัน เช่น เรื่องนี้ผิดกฎหมาย ฉันไม่ทำหรอก เรื่องนี้ผิดกฎหมาย ใครจะกล้าทำ จากกรณีตัวอย่างนี้ ประโยคที่สองมีคำว่าใคร ซึ่งเป็นคำแสดงการถาม คือมีรูปเป็นประโยคถามให้ตอบ แต่เจตนาของประโยคนี้คือต้องการแจ้งให้ทราบว่า เรื่องนี้ไม่มีใครกล้าทำ และฉันก็ไม่กล้าทำเช่นกัน กล่าวคือ มีความหมายหลักเช่นเดียวกับประโยคที่หนึ่ง คือต้องการแจ้งให้ทราบว่า ฉันไม่ทำเรื่องนี้